นเออเป็นเศรษฐีเงินล้านเงินแสนเอามาปานบัดได้กินแหนงเฮือได้เงินแสนเฮือได้เงินหมื่น พี่น้องจากบ้านใส่ทองสหกรณ์เปิ้นเอามายืนวันนี้บักคิดเป็นอื่นขอบคุณแม่เลี้ยงลำจวน
นี่เปิ้นฮื้อด้วยความปีติและหัวใจเป็นตานมาเลยฮื้อ
ยกเอาลงทานอาหารกับเข้าเป็นเจ้าภาพเก้าเลี้ยงงานปล่อยหลวงขอบคุณแม่เลี้ยงลำจวนวันนี้เปิ้นได้มาเกี่ยวข้องสาธุอนุโมทนากับศรัทธาสายปี้สายน้อง ขอบคุณนักๆเจ้า เดี๋ยวก้อยกินนี่แม่ และน้อ
บ่แม่ลำจวนเนยกเอามาจุน้ำลายกระปอปุนั่งจุบนพามเมืองเป้าน้ำใสใจงามหมกินหมตานขนาดจะขอขอบคุณตั้งหมู่เจ็ดใส่ทองวันนี้บ่ได้วิทย์ได้ขาดเลี้ยงตึงตำส้มเลี้ยงตึงจินลาบบ่ได้วิทย์ได้ขาดของกินดีๆ
โอ้มีตำบะก้อยเตดมีตำบะแตงตัวเนอไอเนอ
ตั้งอกตั้งใจจากจองจากบ้านเปิ้นว่ากับบ้านเฮานี่เป็นลงเศรษฐีลงคนมั่งเป็นลงคนมีน้ำใจเปิ้นดีกินตึงบ่เสียงโดยเฉพาะสหกรณ์แป้งสอง อันนี้ก็ซ้ำเป็นลงป้อเลี้ยง
เจ้า
จีมเป็นบ้านแม่เลี้ยง
ก็มาบ้านเฮาไอ้บ่ต้องกลัวเสียงเป็นหลงพ่อเลี้ยงเงินเปิ้นมีหลายโรงทานเปิ้นได้เลี้ยงยายพี่น้องตั้งหลายมาเป็นเจ้าภาพ แม่เลี้ยงลำจวนเหมือนกันเลี้ยงส้มตามถือเป็นโจกปากตะกี้แม่เลี้ยงเปิ้นเอามาฝากมีตึงตำลาวตามไทย
กินตำลาวนักระวังชอเป็นสำเนียงอีสานเนอะ
แหมบื้อก่อนเตอะจะกินต้อยกู้เฝ้าแล้วเฮาจะเว้าเอาอกเอาใจ
ว้า ว้าว
มีตึงตำเล่าตำไทยขอบคุณหลายๆเอามาตำตั้งหน้า วันนี้มาสร้างกุศลให้ได้ขึ้นตั้งบนสวรรค์จันฟ้า จีม
เป็นสะพานบุญหนุนคืนจันฟ้าป้อลุงแม่ป้าเอากันเป็นการมาช่วยกันกินมาช่วยกันตานมาแบ่งมาปั่นเป็นพี่เป็นน้องงานบ้านเฮามันบ่ใจที่ไหน มีตึงป่อเหมาะแม่มอนปานละเด็กปานละอ่อนเป็นพี่เป็นน้องเหมือนกันกู้โคตร
แม่นแล้วเจ้า
ความสว่างจะดีเหลือความมืดวันนี้วันพืชวันหน้าได้กินผลใจยะดีถีวันมิ่งมงคลมันจะเกิดกับจองกับบ้านศรัทธาได้เปิ่งตูเจ้าตูเจ้าได้เปิ่งศรัทธาเหมือนเข้าเปิ่งบุญนาป่าเปิ่งบุญน้ำ จีมเปิ้งปี้เปิ้งน้อง
เปิ้นก็เอากันละเป็นพี่เป็นน้องถึงแม้ว่าบ่ได้ออกต้องเดียวกันเพราะความเป็นอยู่เฮาอยู่ภัยอยู่มันบางห้องทำงานละหาเจ้ากินคำวันนี้มาอยู่ละเป็นหมู่เป็นฝูงบ่ว่าคนนั้นสูงบ่ว่าคนนี้ต่ำข้าราชการหรือสามัญชนบ้านมาร่วมกันปลูกสร้างความงามขอบคุณเจ้า
แม่เอ บ้านไหน
เจ้า
แม่เอแม่เอเนอะ air condition ถามลงทานแล้ว
แม่แอเอามายื่นบนห้านอันนี้ลงทานน้ำจะเป็นของไผ่ อันนี้ขอบคุณห
ครับขอบคุณครับ
ลายๆ เอามาป่านฮือจังซอข้าเจ้า
ขอบคุณครับ
ก็ซ้ำเป็นร้านขายยาเปิ้นได้เอามาฮือจ้างซอแล้วเรา ร้านขายยารุ่งเจริญเภสัชนะเจ้าพระคุณเจ้า
ก็มาช่วยกันห้ามมือแม่เอก้อยจีก้อยเนมาอยู่บนพาม อีแม่มาหาผ่องพันน่ะอีแม่ลูกยากนั่งยากขอฮือละอีน้องผ่องพันปัดเคาะปัดภัยเขาปัดดึงผายาตพ่ออีแม่ลูกยากนั่งยากแม่ก็ยังลำบากเตียวมาฮือจางซอ
อ๋อแม่แออยู่บ้านไหนก็ไอ
สหกรณ์เนี่ย
อ๋อบ้านเฮาเนี่ยเนาะขอบคุณเจ้า
บุญกินบุญตานของแม่วันนี้ปุ่นที่หนึ่งฮือตกกับตนกับตัวตั้งนี่ไปแน่จะไปมีหมองมัว จะปานฮือตั้งแม่เจ้า เฮ้ยแม่ได้อยู่ดีกินหวานอยู่จุ่มเจยบานต่อวันนี้เรา จีมบุญกุศลฮือขึ้นไปล้อแม่
รางวัลแม่เอเอามาฮือลูกเต้าเจ็บหัวเข่าก็ขอฮือมันหายตั้งแต่นี้ฮืออยู่ดีสบายพยันตรายขออย่าได้มาไกลมาว่าเป็นตั้งเจ็บหัวมัวตาเจ็บแข้งเจ็บขากันนั่นไซบ่ฮือมาไกลบ่ฮือมาไกลขอฮือมันไหลตัวนาที
นาทีวังเหนือ
แม่ละเจ้าเจียงไฮ้บุญยาจังปี ก็ขอฮือแม่อยู่ดีมีสุขคือพ้นจากทุกข์คือได้เป็นเศรษฐีเคาะบ่งามเปิ้นวางน้ำบ่ดีบ่ฮือมาแปดบ่ฮือมาใกล้เคาะเจ็บหัวเข่าโรคเก้าความดันอีน้องผ่องพรรณเจ้าจะปัดออกไว้ จีม และนอ
กระปุ่นที่สองบุญตานของแม่เอ ฮือไปโตกับเจ้าเวรเจ้ากรรมตึงบอกว่าหมดแดงหมดดำมา ที่แม่เอได้ต้มได้ค่าขออย่าได้ปีกมาลาวีฮือแม่เอได้ตกตามจ้าอันที่ปวดเข่าอันที่ปวดขาของแม่เอฮือหายไม่แควน ตัดตัวเจ้ากรรมที่มาเต็กมาเน่นตัดตัวเจ้าเวรที่มาติดมาตามวันนี้แม่ได้กินได้ตานมาฮับมาห้องเอาผลบุญที่นี่ยามนี้แม่ได้ตานขอบุญกุศลส่งไปถึงยามนี้
เจ้า
จีมเจ้ากรรมเจ้าเวรอย่ามาค้ำขาราวี
อันนี้รางวัลนั้นจะเลินลุ่งเปิ้นใหม่มุ่งเอามายื่นมาปานเอามาเฮือละอีน้องผ่องพานร่วมกินร่วมตานเตะกันตาเจ้า ร้านขายยารุ่งเจริญเปิ้นได้สละเงินมาเป็นเจ้าภาพเก่า กะซ้ำอยู่หลังกาดเป้าเอามาฮือเฮาคนแดง
ตัวอย่างที่ดีต้องสีแดง
กะเปิ้นได้ตานเข้าว่าเขาวัดสละกำลังทรัพย์บัดได้กึดกินแหนงไปบ่ปอเปิ้นจกใบแดงก็มาห่วมแปงมาช่วยห่วมสร้างวันนี้แล้วละฉลองหอละคังเอาลงทานก็มาช่วยกัน
ลงทานน้ำอ่ะ
ลงทานน้ำแล้วก็อย่างแหมบหูเนอหลายอย่างนะเจ้า
มาช่วยกันตุ้มมาช่วยกันกำเพิ่นว่าตานน้ำจะได้เป็นเศรษฐี
เจ้า
ผ่องพันน้องเข่าตาล
ตานหยัง ตานหยังตานหยัง ตานอะหยังตานน้ำได้เป็นเศรษฐี
ลุงเจริญเพชรตานน้ำ กะวังเป็นเจ้าเศรษฐี
และผ่องพรรณจะตานหยัง
ผ่องพันตานเว้นตานหวี
อ๋อ
จาดหน้าหัวตึงบาลาน
ผมดกปกเนาเออปกไหล
เอาอย่างอพี่น้องตั้งหลายสหกรณ์แป้งส่องกะตึงสี่หมู่บ้านพ่องจะตานเข้าพ่องจะตานน้ำเกิดจัดนาบตุกกันอันใด
เจ้า อยู่เย็นเป็นสุขเนาะมีอยู่มีกินนะเจ้า
ตานอันใดจะได้กินอันนั้น อย่างบ้านเฮาม่วนอกม่วนใจขอฮือกินไปอยู่ไปตานไปเหมือนกันหมดสิบสาวเจ้าบ้านนะ เอาอย่างสหกรณ์แปลงสองเปิ้นได้อย่างใดเฮาขอได้อย่างนั้น
แล้วตัวไปหอมเปิ้นกี่บาท
มันแบบนี้เด้อจีมบืดสกรรมเฮาจะนี่
ร้านขายยาลุงเจริญเภสัชขอบคุณนักนักสำหรับน้ำใจ ตั้งแต่นี้อยู่ดีสบายมาร่วมถวายโรงทานกับเขา ขอฮือได้ไปลอดไปเถิงเทวบุตรเทวดานั้นเล่าเสือวัดเสือวาเปิ้นมาพอเฝ้าขอฮือมาหับ ผลบุญ
ตอนนี้เสื้อผีเสื้อวัดผีเสื้อวานี่จดเอาลายใหม่เอาชื่อไว้ละ
พญาอินทร์พญาพรหมพญายมมหาราชขุดนาคน้ำปลาไม้ไอสวนวันนี้เป็นงานปล่อยหลวงมันถึงสมเปิงกวนมาคู่เขาไว้ วันนี้ก็ไม่มีร้านขายยาเปิ้นก็ห่วมกับศรัทธาเอาไว้ จริง และนอ
ก็มีน้อยกะตันน้อยก็มีนักกะตันนักสละกำลังทรัพย์สละกำลังกายอย่างบ้านเฮานี่กินไปตานไป เอาอย่างกับพี่น้องเมืองเป้า ผ่องพันสุจะไปอยู่บ่ได้จะไปรับลูกควายมันเข้ามาหาตู้เจ้าอะมันตานขันน้ำขันเข้าก้อยกะก้อยเก่งเดือนดับเดือนเป่ง
โอ้บัดท่ากัวเจ้าไปวัดตึงวันแต่ว่าเจ้าก็ไป วันนี้เจ้าก็ไป
เปิ้นว่าฝนบาตกเฮาบ่ใจหูเฮือนหัวคนเฮาทำชั่วตามันบ่เห็น ฮือมาพออย่างเดือนดับเดือนเป่งมันกินมันตานเอาอย่างพี่น้องเจ้าบ้านกินกินตานตานบ่หายไปไหนเฮาเป่งสร้างไว้อย่างใดมันสร้ายเฮามาอย่างนั้น
แต่ว่าไปขายหวยวันนี้ไปเก็บก้าหวย
จิมทำดีได้ดีทำให้ได้ให้
เปื่อนตีไอ้เขาได้มาบอกไว้ก่อนว่าทำให้ตึงบ่เป็นศักดิ์ศรี
แม่น
หล่อนเฮาทำความชั่วหนึ่งที่จะลบล้างความดีได้ร้อยครั้งพันครั้งก็สติเฮาเกิดเป็นคนต้องปลูกสังคมเอาไว้กว้างๆอยู่วัดกับวัดอยู่บ้านกับบ้านจะได้กังตั้งศาสนา
กินตาเนื้อมันได้อย่างนี้
เจ้า
พอชากรนี้
ศาสนาเปรียบเหมือนต้นไม้วัดวาอารามเป็นกิ่งก้านสาขาหมู่เฮาเป็นมูลศรัทธาดูดอาหารมาเตือเล็กเตือน้อยความหลิ่งน้อมและความเลื่อมใสตึงยิงตึงใจตึงป้อนานป้อน้อย
กินตาเนื้ออย่างอีฮะล่ะ
จีม และนอ
ก็มีตึงใบเศร้าใบลอยป้อนานป้อน้อยเปิ้นมีเมตตา วันนี้เปิ้นตกแต่งดาเปิ้นปากันมาหอมคนร้อยบาทบางพ่องมีนักทรัพย์มีหลายเปิ้นโจกปัจจัยหอมจะปีนหมื่นบาทจับบางพ่องกินหกตานหนึ่งข้าบจกหอมสักบาทก็ม
มึงว่าไผ
ี
ว่าไผ
จ้าง จ้างปีจ้างซอเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวแฮมเบิร์ดอยู่ให้เขาไปหอม
มีน้อยกับตานน้อยมีนักกับตานนักไอ้ตุกกะตะยังเป็นมหาเศรษฐี สู่เขาจะมีโชคใจดีถ้ามันกินมันต้านเหมือนพี่น้องเจ้าบ้านนะฮือมันหมด ฮือมันใส่ฮือมันแจ้งอย่างไฟฮือมันใส่อย่างน้ำ จีมไอ้จะบอกเอาไว้
เฮือมันแจ้งอย่างไฟเฮือมันใส่อย่างน้ำพี่น้องเจ้าบ้านมาร่วมบุญกุศลวันนี้เปิ้นมาทั่วเขตตำบลสถาคู่โคนตำบลเขื่อนผากห้องก็หอมสิบห้องก็หอมสาวจับบางห้องเปิ้นก็หอมร้อยบาทวันนี้บ้านเฮามาร่วมเป็นเจ้าภาพก็ได้อนุโมทนาบุญ
ของป่ามิ่งปทุมธานี
เจ้า
ของแม่เอ และของยารุ่งเจริญเภสัช
เปิ้นทำบุญละมาช่วยกันสร้างพี่น้องเจ้าบ้านตึงบ่ฮือให้ศูนย์บางห้องก็มาจากประทุมเปิ้นลงทุนมาจากเมืองใต้ป้อเลี้ยงมิ่งได้มากินมาตานกับลูกกับหลานบ้านเฮาเอาไว้ จีม และนอ
ยามเมื่อผ่องพันเป็นคนจำเป็นต้องสร้างตั้งบุญกุศล ยามมาอยู่เมืองโคนป่าละมีผ่องพันก็จะกว้าง ยามเมื่อตายเป็นผีจะมีถึงขันเข้าจะมีถึงขันน้ำเพราะจาดนี้สุมันกินมันตานจาดหน้าก็จะได้สบาย
เจ้าเอาอย่างพี่น้องบ้านเฮานะกะไอ้
แม่นละ
กินพ่องตันพ่อง
เปิ้นว่าการให้จะเกิดบารมีตายไปเป็นผีตึงบ่อดขาดใจ ได้กินมดตึงลาบงัวลาบควายถ้ามันกินต้านอย่าพ่อลุงแม่ป้าเพราะอายุคนเฮาอายุบ่ตึงร้อยสาวปีบ่เมื่อจะตายเป็นผีหนีเข้าป่าจ้า
เอาขยับหน่อยเนยแม่ลงทานก็จะเข้า
จีบต้องทำบุญเอาไว้
กินเหียพ่องกะตานเหียพ่องเอาอย่างพี่น้องบ้านเฮาตั้งหลายสหกรณ์กะตึงยิงตึงใจ ใส่ทองเปิ้นก็ได้มาห่วมขวนประชาเปิ้นก็ยังมาโดนชัยมงคลเปิ้นมีส่วนร่วมวันนี้บ้านเฮาแบ่งไว้หลายส่วนเพราะเป็นงานปล่อยหลวงหอละครัง
จ้างซอยยังไม่ได้ครับ
มีน้อยหอมน้อยละมีนักหอมนักสุดแล้วแต่เฮากะจิตใจ
จ้างไหนครับ
อันนี้โรงทานของไผ่ลูกที่ไหนตั้งใดกันเจ้า
โอ้กะ โอ้
เปิ้นมาเลี้ยงข้าวหนมร่วมสร้างกุศลกะตัวกันไว้
โอ้นี่หนมใครที่หามมัก
อันนี้ของไผ่ก็
ปทุมธานีและลำปาง
อ๋อป้าเลี้ยงจากปทุมธานี
อ่า บาเดียวแม่คู่พองพัน มันบ่ปอมักของหวานแม่คู่เมืองเท่ามีถึงเบาหวานความดันมีเพวไปตั้งโลกเอ็นโลกเกา สามลับช่องกองนี่ของห้า จะเอาฮื้อตั้งแม่คู่เกา
มันจะเป็นเพศในแหละ
ห้าปีนแม่คู่เมืองเป้าแม่คู่บัวตองแม่บัวซอนแม่คำปัน
ระวังเด้อมึงจะเป็นเพศเฝ้าอยู่วัดนี่
เอากับแม่คู่ฮะนักอ่ะ อ๋อ ก็ว่าแม่ครูกับมึงมีคนเดียวเอาสองกล่องไม่ใส่ในถาดในถาดฮะมีแม่ครูบัวซอนแม่ครูบัวตองแม่ครูคำปัน จำปีนเอานักนักไว้ที่นี่
ตายก็ต้องหัน
เมืองเป้านี่เป็นโรงพญาพ่อครูแม่ครูหาอยู่ที่นี
กิน่นักก็ต้องตายเหีย
จี บและนำ
ก็จะขอขอบคุณน้ำใจนักนักเอาเฮือทวัดกระพองพันสาวจีเปิ้นมาจากปทุมธาน
แม่นีแล้ว
วันนี้กินใหญ่